สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอพาพี่ๆเพื่อนๆ มาชมบ้านปล่อยเช่าที่น่าอยู่มากๆหลังนี้กันค่ะ บนพื้นที่ สี่สิบแปด ตารางวา ตัวบ้านเป็นส่วนตัวมากๆ สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เฟอร์นิเจอร์ครบ พร้อมอยู่ได้เลย หน้าบ้านกว้าง โล่ง สบาย บรรยากาศดีสุดๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาเจอห้องรับแขกกว้างมากค่ะ ห้องโถงโล่งโปร่งสบาย ตกแต่งด้วยโซฟาชุดใหญ่ และมี TV จอใหญ่ให้ดูหนังหรือซีรีส์กันแบบจุใจเลยค่ะ มุมนี้คือเหมาะมากสำหรับนั่งพักผ่อน หรือสังสรรค์กับเพื่อนๆ หลังเลิกงาน ที่สำคัญมี Wi-Fi ให้ใช้ด้วยนะคะ บรรยากาศคืออบอุ่นสุดๆ ถัดมาด้านหลังบ้านนะคะ จะเจอกับห้องครัวที่กว้างและสะดวกมากค่ะ มีโต๊ะอาหารจัดเตรียมไว้เรียบร้อย ตู้เย็น เครื่องดูดควัน ครัวบิวท์อิน และไมโครเวฟครบเลยค่ะ พร้อมให้ทำอาหารได้จริงทุกวัน เหมาะมากสำหรับคนชอบทำกับข้าว หรือทานข้าวพร้อมครอบครัว บอกเลยว่าครัวนี้ใช้ได้ทั้งสวยและครบค่ะ ถัดจากครัวจะเป็นห้องน้ำสะดวกมาก อยู่ใกล้โซนทำอาหาร ภายในตกแต่งเรียบสะอาด พร้อมใช้งานทุกวันเลยค่ะ ถัดไปเราจะพาพี่ๆขึ้นมาที่ชั้นบนกันค่ะ จะพาไปดูห้องนอนทั้งสองห้อง บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัวสุดๆค่ะ เข้ามาในห้องนอนแรกค่ะ ห้องกว้าง โปร่งสบาย แสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มที่ เฟอร์นิเจอร์ครบ พร้อม built-in สวย เรียบร้อย ทั้งตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำงาน และชั้นเก็บของจัดวางได้อย่างลงตัว ใช้งานง่ายและน่าอยู่สุดๆ บรรยากาศภายในอบอุ่น เหมาะกับการพักผ่อนหลังจากวันเหน็ดเหนื่อย หรือทำงานอยู่บ้านก็สะดวกมากเลยค่ะ ห้องนอนแรกมาพร้อมห้องน้ำในตัวนะคะ สะดวกสุดๆ ภายในตกแต่งทันสมัย มีอ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ครบ และโทนสีสบายตา ใช้งานง่ายเหมาะกับการพักผ่อนแบบส่วนตัวสุดๆเลยค่ะ ถัดไปจะเป็นห้องนอนที่ สอง กว้างมาก เหมาะกับครอบครัว บรรยากาศโปร่งสบาย แสงธรรมชาติเข้ามาเต็มที่ เฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่าง ทั้งเตียงใหญ่ ตู้เสื้อผ้า built-in สวยๆ และมุมโต๊ะสำหรับทำการบ้านหรือทำงาน ทุกมุมจัดวางได้ลงตัว ทำให้ทุกคนในครอบครัวใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย เป็นมุมพักผ่อนที่อบอุ่นและน่าอยู่มากเลยค่ะ ห้องนอนที่ สอง มาพร้อมห้องน้ำในตัวนะคะ สะดวกสุดๆ ภายในตกแต่งทันสมัย มีอ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานง่ายค่ะ ออกมาที่ระเบียงกันบ้างค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ลมพัดเย็นสบาย เหมาะกับนั่งจิบกาแฟเช้าๆ หรือผ่อนคลายยามเย็น มีพื้นที่กว้างพอให้ตั้งเก้าอี้เล็กๆ หรือปลูกต้นไม้ได้ บรรยากาศเงียบสงบสวยสบายตาเลยค่ะ บ้านหลังนี้นอกจากครบทุกมุมพร้อมอยู่แล้ว ยังใกล้ร้านสะดวกซื้อ ร้านเสริมสวย และสวนสาธารณะชากนอก หรือที่เรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยชากนอก ตั้งอยู่ในซอยทุ่งกลมตันหมัน สะดวกสบายสุดๆ หากสนใจนัดชมบ้านสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ